สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมแบงค์นะครับจะมาทำการรีวิวน้ำหอมอีกแล้วนะครับ ซึ่งน้ำหอมวันนี้ที่ผมจะนำมารีวิวเป็นน้ำหอมที่ผมคิดว่าผู้ชายหลาย ๆ คนหรือแม้แต่ผู้หญิงอ่ะน่าจะเคยได้กลิ่นหรือไม่ก็เคยได้รับกิตติศัพท์ชื่อเสียงเรียงนามของเขานะครับ ว่าเป็นน้ำหอมที่แบบว่าหอมสดชื่นสะอาด fresh น้ำหอมตัวนี้ก็คือ Versace Pour Homme ครับปึ๊บอ่า นี่นะครับขวดของเขา ผมชอบขวดเขามาก คือจริง ๆ แล้วอะครับ น้ำหอมส่วนมากเขาก็จะไกด์มาจากขวดแล้วแหละว่ากลิ่นเขาจะเป็นประมาณไหนซึ่ง Versace Pour Homme ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น packaging ที่แบบว่าเป็นขวดใส ๆ ที่มองเห็นน้ำข้างใน ซึ่งเป็นน้ำหอมสีฟ้าอ่อนๆนะครับ แล้วก็ detail นะครับ บริเวณขวดตรงนี้เป็นรูปนางเมดูซ่านะครับผมก็คือผมเป็นแบบ งูนั่นแหละ แล้วก็ฝาก็จะมีลายนะครับ ลายแบบนี้ถ้าสัมผัสดูอ่ะมันจะเป็นมีความนูนๆนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ ส่วนตรงนี้นะ มันจะไม่ได้นูนมากนะครับ มันจะแบบ ก็เห็นว่า เออ เป็นเหมือนเหล็กๆสแตนเลสสแตนเลสผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าคืออะไรแต่สวยดีเป็นสีเงินนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งจริง ๆ แล้วอ่ะผมอยากให้ดูกล่องเขามากกล่องเขาสวยมากครับ แต่ว่า ผมไม่ได้เอามาด้วยนะ คือกล่องเนี่ยจะเป็นเดี๋ยวจะขึ้นรูปกล่องให้นะครับ ปิ้งตรงนี้นะครับ อ่ากล่องเนี่ย จะเป็นกล่องสี ดำๆน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ประมาณว่าเป็นมีความกำมะหยี่สัมผัส และจะมีความนุ่มๆมือนะครับ แล้วก็มีการปั๊มลายทั้งชื่อทั้งโลโก้ Versace เนี่ยที่กล่องเขาเป็นสีเงินนะครับ เป็นสีเงินเงินเลย แล้วก็เป็นเงินที่แบบนูนๆน่ะพอเปิดฝากล่องขึ้นมานะครับ ตรงฝาคือดีมากอะ่ะ ฝากล่องยังเป็นลายดูดีครับ แล้ว ที่น่าสนใจก็คือมันไม่ใช่น้ำหอมที่ราคาสูงมากครับ จริงๆแล้วตัวนี้สามารถหาได้ในเว็บอ่ะ พันกลางๆ ถึงพัน ปลายๆครับผม อันนี้ผมมีความรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นผู้ชายวัยทำงาน แล้วก็เป็นน้องๆนักศึกษานะครับ มหาลัยเริ่มต้นอย่างเงี้ยสามารถซื้อได้ครับ เราจะมาพูดถึงกลิ่นกันแล้วนะครับสำหรับ Versace Pour Homme เป็น for men นะครับที่มีผู้หญิงหลายคนก็ยังใช้ เช่น beauty blogger คนดังอย่างเมอานะครับเขาก็ใช้กลิ่นนี้อยู่นะครับเขาบอกว่าเป็นกลิ่นผู้ชายนะ แต่ว่าเขาก็ยังใช้นะครับ ซึ่งผมไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมเขาถึงใช้กลิ่นนะครับหลักๆจะเป็นกลิ่น citrus กลิ่น aromatic กลิ่น fresh spicy มีความ floral มีความ rose แล้วก็มีความ green เดี๋ยวผมจะไล่โน้ตให้ชมนะครับว่ามันมีอะไรบ้างแต่ว่า เวลาที่อธิบายความรู้สึกเนี่ย ผมจะอธิบายความรู้สึกตอนที่ผมใช้เป็นยังไงนะครับสำหรับ top note นะครับก็จะกลิ่นเลมอนกลิ่น neroli ก็คือดอกส้มกลิ่นเบอร์กามอตแล้วก็กลิ่น rose de mai ครับส่วน middle note เนี่ย จะมีความ hyacinth นะครับ ก็คือเป็นผักตบฝรั่งนะครับ ดอกผักผักตบนะ แล้วก็กลิ่นซีด้าครับ กลิ่น clary sage มีกลิ่น sage นะครับ แล้วก็มีกลิ่น geranium นะครับ base note จะมี tonka bean musk แล้วก็ amber ครับ ดูจากกลิ่นที่บอกมาแล้วนะครับ แน่นอนเปิดตัวมาจะต้องมีความสดใส มีความ citrus แล้วก็พอถึง middle note อ่ะกลิ่น sage เนี่ย ผมว่ามันเป็นกลิ่นที่ ทำให้น้ำหอมแลดูมีเสน่ห์ครับ มีความยั่วยวนขึ้นมา แล้วก็มันจะมีความติดหวานเล็กๆ แล้วบางทีมันจะมีความคาวเล็กน้อยครับ หลายคนอาจจะงงว่าคาวในที่นี้เป็นยังไง ผมไม่รู้จะอธิบายยังไง มันเป็นคาวที่แบบ รู้สึกดีครับ ไม่ใช่กลิ่นคาวปลาหรือกลิ่นคาวอะไรอย่างนี้นะ มันเป็นคาวที่แบบเออทำให้ดูน่าค้นหาน่าเข้ามาใกล้ เป็นเหมือนกลิ่นตัวครับ base note จะมีความ tonka bean tonka bean เนี่ยจริงๆแล้วจะอารมณ์กลิ่นคล้ายๆกับวานิลาครับ ก็จะเป็น base note ของน้ำหอม อ่า ที่ต้องการความติดทนนะครับ แต่ถามว่าตัวนี้ติดทนไหมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลอง ฉีดดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ จะได้รู้ว่ากลิ่นต้นของเขาเป็นยังไง อืม อืม คือกลิ่นที่ได้รับตอนแรกนะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นกลิ่นที่สดชื่นมากๆ มันมีความแบบ citrus มันมีความแบบ aromatic อ่ะ คือผมฉีดแล้วผมมีความรู้สึกว่า มันเปิดโลก <laughs> คือเวลาที่ฉีดน้ำหอมตัวนี้ไปนะครับ มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับ เนี่ย เป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อสีขาวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็แบบปลดกระดุมให้ดูเซ็กซี่เล็กน้อยอย่างเงี้ยครับ เออ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ผมว่า ความส้มความเบอร์กามอตเนี่ยชัดเจน ผมแอบมีความ aromatic ตรงที่มันไม่ได้มีกลิ่นโน้ตที่มีความเค็มหรอกนะครับ แต่มันสื่อด้วยขวดแบบนี้มันสื่อถึงการแบบไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเออมันมีความแบบมะนาวที่มีมะนาวจิ้มเกลือนิดเล็กน้อยอ่ะ แต่ไม่ใช่กลิ่นทางที่แย่นะ เป็นกลิ่นที่สดชื่นและ fresh ปลุกคุณได้ครับ อ่ะ อันนี้คือกลิ่นแรกนะ เขาจะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนกลิ่น rose ที่ว่าเนี่ย ผมมองว่ามันเป็น rose ที่ไม่ได้ชัดเจนอ่ะ อย่างถ้าเป็นอ่าตัว Moschino Toy Boy นะครับ ตัวนั้นอ่ะจะมีความ rose ที่ชัดเจนมากคือฉีดมาแล้วก็จะมีกลิ่น rose เลยกุหลาบเลย แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกุหลาบเขาอ่ะมันจะไม่สามารถสู้เบอร์กามอตได้ ไม่สามารถสู้พวกแบบ เลมอนอย่างนี้ได้ ไม่สามารถสู้ดอกส้มได้ เพราะฉะนั้นอ่ะแทบจะไม่มีความเป็นกุหลาบในกลิ่นนี้เลยนะครับ แค่อาจจะกลั้วมาให้รู้สึกว่าแบบเออมันไม่ได้แบบ citrus จ๋าจนเกินไป ให้มันมีความหวานเพิ่ม layer ขึ้นมาเฉยๆครับ ฉีดมาตอนแรกนะ ผมจะยังไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นคาวๆครับ มันจะเป็นกลิ่น citrus สดชื่นไปเลยในช่วงแรกๆ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะ อันนี้คือผมฉีดไว้แล้วนะครับ อันนี้ฉีดผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ซึ่งมันน่าจะได้ประมาณกลิ่นกลาง ถึงเหยียบจะกลิ่นปลายด้วยซ้ำแต่ผมใช้กลิ่นนี้บ่อยนะครับ เป็นกลิ่นที่ผมชอบมากช่วงนี้ เพราะฉะนั้นผมอธิบายได้แน่นอน อืมหลังจากนั้นประมาณสิบห้านาทีนะครับ ผมจำได้ว่ากลิ่นนี้พอฉีดไปสักพักหนึ่งอ่ะกลิ่นเขาจะมีความ aquatic เพิ่มขึ้นครับมันจะมีกลิ่น sage ที่มีความรู้สึกว่าผมรู้สึกมันมีความ สื่อไปถึงความคาวๆอ่ะซึ่งมันเป็นคาวที่ดีผมผมพยายามที่จะอธิบายคำว่ากลิ่นคาวๆให้มันออกมาดูดีอ่ะไม่อยากให้คุณรู้สึกว่ากลิ่นคาวเฮ้ยอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะครับมันเป็นคาวที่กลัวๆมากับความหวานๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นของ woody เล็กๆนะครับเบาๆมากลัวกัน ส่วนเจอเรเนียมผมไม่แน่ใจว่าเป็นประมาณไหนผมเคยอ่านมาไอ้กลิ่นเนี้ยมันจะมีความรู้สึกสื่อถึงแบบ ถุงมือยางพลาสติกพลาสติกเล็กน้อยแต่ผมไม่ได้รู้สึกอย่างนี้ในกลิ่นนี้นะครับผมมีความรู้สึกแค่ว่าแบบเออมันมีความ กลิ่นคาวๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไงให้ดีแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับมันทำให้รู้สึกแบบว่าเหมือนผู้ชายที่แบบดูเซ็กซี่เหมือนผู้ชายที่แบบเฮ้ยถ้าผู้หญิงอยู่ใกล้อ่ะเขาอยากจะมาใกล้เราหรือถ้าเราอยู่ที่ทำงานนะครับเพื่อนร่วมงานอยากจะคุยกับเราอยากจะสนทนากับเราครับอืม หลังจากนั้นนะครับกลิ่น base note เนี่ยจะออกมาช่วงหลังๆมันจะมีความหวานที่เพิ่มขึ้นมันน่าจะมาจากเมล็ด tonka bean แต่ว่า มันเป็น tonka bean ที่มากับกลิ่นมัสมัสกลิ่น amber อย่างเงี้ยครับก็เลยทำให้มันมีความละมุนละมุนส่วนกลิ่นสดชื่นในตอนแรกๆก็ยังจะมีอยู่บ้างแล้วก็กลิ่น sage ในช่วงกลางก็จะลากไปถึงตอนปลายครับแต่ก็จะเป็นกลิ่น skin scent นะครับอ่าโอเคสำหรับการกระจายตัวของกลิ่นนี้นะครับ เอ่อกระจายตัวได้ดีครับกระจายตัวได้แบบเป็นมวลเบาๆอ่ะเป็นมวลที่อบอวลแต่ว่าไม่ได้รุนแรงไม่ทำร้ายใครนะครับเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะฉีดกลิ่นนี้แบบว่า หกสเปรย์ได้โดยไม่มีใครตายอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมมันเป็นกลิ่นที่แบบ เข้าใจง่ายผู้หญิงน่าจะชอบผู้ชายด้วยกันก็น่าจะชอบและอ่าฉีดไปงานทางการก็ได้ครับ ช่วงแรกๆเนี่ยกลิ่น top note จะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับที่มันมีความสดชื่นแบบจัดหนักอ่ะแล้วหลังจากนั้นไอ้กลิ่นกลางของเราจะอยู่ประมาณ ผมว่าเต็มที่นะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมงเนี่ยไอ้กลิ่นกลางและกลิ่นสุดท้ายจะอยู่ด้วยกันพูดง่ายๆก็คือกลิ่นเนี้ยอยู่กับตัวผมได้ประมาณหกชั่วโมงครับเป็นอย่างต่ำประมาณนี้ครับบวกลบตามอากาศถ้าอากาศหนาวการกระจายตัวน้อยลงแต่ว่าถ้าอากาศอุ่นขึ้นมานิดนึงอย่างอากาศประเทศไทยตอนนี้มันเป็นช่วงที่แบบผ่านอากาศหนาวมาแล้วแล้วก็เริ่มจะอุ่นขึ้นอ่ะผมมีความรู้สึกว่าเออตัวนี้มันอยู่กับผมได้นานขึ้นนะครับอยู่ได้แบบหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงอย่างนี้นะครับ สามถึงสี่ ชั่วโมงหลังอ่ะก็จะมีกลิ่นที่เราได้กลิ่นบ้างโชยมาบ้างตีมาบ้างนะครับดังนั้นถ้าสมมติว่าคุณอยากจะได้กลิ่นนี้ตลอดเวลาทั้งวันผมคิดว่าน่าจะต้องมีไว้เติมนะครับประเด็นก็คือมันราคาไม่ได้แพงมากอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ผมเจอมามันก็มีแบบขวดเล็กนะครับ สามสิบมิลลิลิตร อย่างเงี้ยที่ Eve and Boy หรือไม่ก็แบบว่ามันจะมีหัวแต้มตัวเล็ก ห้ามิลลิลิตร ซึ่งผมรู้สึกว่าไอ้ตัวนั้นน่ะเหมาะที่สำหรับตั้งโชว์เล็กๆน่ารักมากกว่าที่จะมาใช้นะครับมันเป็นแบบแต้มๆเนี่ยไม่ได้ฉีดนะครับกลิ่นนี้เหมาะกับใครนะครับกลิ่นนี้เหมาะกับ อ่านักเรียน มัธยมปลายนะครับหรือไม่ก็มัธยมต้นก็ยังได้เพราะมันมีความสดชื่นไม่ได้ทำร้ายใครนะครับแล้วก็อาจจะเป็นหนุ่มพนักงานออฟฟิศหรือคนทำงานนะครับที่ไม่ได้โตมากเหมาะกับสายงานที่แบบว่าคุณต้องไปคุยกับคนนั้นไปเจรจากับคนนี้แล้วอยากให้เขาแบบคล้อยตามแล้วก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใจดีแล้วก็น่าเข้าหาน่าคบกลิ่นนี้ตอบโจทย์มากแล้วก็เป็นน้ำหอมผู้ชายที่ผมคิดว่าผู้หญิงก็ใช้ได้ครับ อ่าสำหรับการสเปรย์นะครับถ้าสมมติว่าคุณจะใช้ในชีวิตประจำวันแบบว่าไปเที่ยวเล่นไปเดินห้างนะครับ สามถึงสี่ สเปรย์ได้นะครับแต่ถ้าอยากจะไปทำงานแล้วอยากให้กลิ่นมันทนขึ้นมานิดนึงหรือไปงานที่มันทางการมากขึ้น แปดสเปรย์ก็ไม่ตายนะครับก็ยังได้อยู่แล้วก็ถ้าเป็นตอนกลางคืนผมมีความรู้สึกว่าตอนกลางคืนตัวนี้อาจจะสู้ใครเขาไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่ากลิ่นเขาไม่ได้มีความแบบหนักแน่นพอที่จะไปแบบสู้กับกลิ่นบุหรี่สู้กับกลิ่นเหล้าอย่างนี้ได้อะแต่ถ้าสมมติว่าคุณสเปรย์แบบจัดหนักสักแปดสเปรย์อย่างเงี้ยหรือคุณอาจจะสเปรย์สี่สเปรย์เหมือนเดิมแต่ว่าย้ำชัดไปในจุดนั้นอีกครั้งหนึ่งเช่นปกติผมเนี่ยจะเป็นคนฉีดน้ำหอมตรงอกตรงนี้นะครับถ้าผมจะไปเที่ยวกลางคืนอ่ะผมก็จะ ฉีดตรงนี้จากหนึ่งครั้งหนึ่งสเปรย์ผมก็จะฉีดแล้วก็ทิ้งไว้สักห้านาทีก็มาฉีดซ้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็หลังคอ ห้านาทีก็มาฉีดซ้ำอีกที ไหล่อย่างเงี้ยครับก็คือเบิ้ลไปอีก layer หนึ่งนะครับก็จะทำให้กลิ่นเนี้ยทนขึ้นนะครับ สำหรับกลิ่นนี้ผมมองว่าใช้ได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆแล้วก็ถ้าซื้อเป็นของขวัญน่าจะ ไม่ทำร้ายใครแล้วก็คนที่ได้รับน่าจะชอบครับผมมีความรู้สึกว่านี่เป็นน้ำหอมที่บรายบายอีกตัวหนึ่งครับก็คือเป็นน้ำหอมที่แบบว่าซื้อๆไปเหอะ ใครก็ชอบนะครับคุณซื้อไปเลยแล้วก็ผมเชื่อว่ามันมีจังหวะที่จะใช้เยอะมากมันไม่ใช่น้ำหอมที่จะมาต้องเลือกว่าเฮ้ยต้องไปงานแบบนี้นะต้องไปอย่างนี้นะผมว่าฉีดไปเดทก็โคตรจะดีแหละครับเพราะว่า คู่เดทของคุณจะรู้สึกว่าเป็นคุณเป็นผู้ชายสะอาดนะเออเป็นผู้ชายที่แบบอาบน้ำบ่อยนะครับถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าเฮ้ยฉัน ชวนฉันไปปีนเขาฉันไปได้นะไปทะเลฉันก็ไปได้ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบว่า เอออยู่บ้านสวยๆหวานๆอย่างเดียวฉันเป็นผู้หญิงที่ลุยได้แต่ก็เป็นผู้หญิงที่น่าถนอมนะครับสำหรับกลิ่นนี้นะครับผมแนะนำมากๆสำหรับทุกเพศทุกวัยวันนี้ผมแบงก์ก็ขอจบการรีวิวเป็นแค่นี้เพื่อนๆอยากได้ผมรีวิวกลิ่นไหนหรืออยากจะมาคุยกันเกี่ยวกับ Versace Pour Homme ก็สามารถเม้นบอกกันได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับ